ก็เป็นความร่วมมือในการนำ ผลิตภัณฑ์ของมหาลัยนะซึ่งต้องบอกว่าอันนี้คือเป็น Deep Technology นะซึ่งเรา มีความเข้มแข็งนะแล้วก็ จากการที่เรา จะนำเทคโนโลยีของเราเนี่ยไปใช้ใน อุตสาหกรรมต่างๆในผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่เนี่ยจริงๆเรามีหลายผลิตภัณฑ์แต่วันนี้ที่เรา ร่วมมือกับทางบริษัทออสการ์โฮลดิ้งและก็บริษัทสตรอมเนี่ยจะเป็นเรื่องของการนำแบตเตอรี่ของเราเนี่ยไปใช้ในมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะซึ่ง คิดว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีการใช้ในพื้นที่มหาลัยเนี่ยหลายหมื่นคันนะเรามีนักศึกษา อยู่ประมาณ 36,000 36,000 ถึง 38,000 คนเนี่ยทุกคนจะมีมอเตอร์ไซค์คนละ1คัน เนี่ยแล้วบุคลากรของเราก็มีมอเตอร์ไซค์รวมๆแล้วเนี่ยผมว่าเป็นหมื่นคันนะทีนี้ ถ้าเราสามารถที่จะเปลี่ยน มอเตอร์ไซค์ที่ใช้น้ำมันเนี่ยมาเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า นะครับตรงนี้จะมีผล มหาศาลเลยนะทั้งในแง่ของการใช้พลังงานสะอาดทั้งในการลดของการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความตั้งใจของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับที่เราจะ ต้องการที่จะส่งเสริมนะให้มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นเมืองมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือเป็นเมืองยานยนต์สะอาดเพราะฉะนั้นเราก็เลือก เสาะหาพันธมิตรว่าพันธมิตร บริษัทใดที่เหมาะสมที่จะร่วมมือกับเราแล้วเราก็พบว่าบริษัทออสการ์โฮลดิ้งกับบริษัทสตรอมเนี่ยซึ่งผมได้มีโอกาสได้คุยกับคุณชายเนี่ยซึ่งผมก็ชื่นชมนะครับคุณชายเป็นผู้ที่ริเริ่มทำเรื่องนี้มานานแล้วแล้วก็ได้ มี การผลิตมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า แล้วก็มีการทำแบตเตอรี่สำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาแล้วด้วยและที่สำคัญคือคุณชายเนี่ยท่านมีอุดมการณ์ที่จะส่งเสริม ผลิตภัณฑ์ภายในประเทศนะซึ่งจริงๆแล้วแบตเตอรี่เนี่ยตอนนี้ก็สามารถที่จะนำเข้าจากต่างประเทศได้ในราคาที่ แข่งขันได้กับแบตเตอรี่หรือต่ำกว่าในประเทศแต่เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ตั้งมาตรฐานไว้สูงมากนะเรามีระบบซิมมีระบบที่จะประเมิน อายุของแบตเตอรี่เพื่อส่วนหนึ่งก็เป็นการวิจัยเป็นการบอกว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยซึ่งตอนนี้เรารับประกัน2ปีใช่ไหมฮะแต่เราคาดว่า อายุการใช้งานเนี่ยอย่างน้อย3ปีหรืออาจจะได้ถึง5ปีก็ได้นะซึ่งอันนี้เราเชื่อว่าคุณภาพของเราเนี่ยจะเหนือกว่าแบตเตอรี่ที่นำมาจากต่างประเทศแล้วเราก็มีเทคโนโลยีในการที่เราจะติดตามอายุของแบตเตอรี่รวมทั้งถ้าแบตเตอรี่อันนี้มันเสื่อมเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนทั้งลูกก็ได้เราอาจจะเปลี่ยนเป็นรายเซลล์ก็ได้ซึ่งมันจะทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้ลงไปอีกซึ่งทางคุณชายเนี่ยเมื่อเห็นผลิตภัณฑ์ของเราแล้วเนี่ยจริงๆท่านนำเข้าเซลล์จากต่างประเทศเนี่ยถูกกว่าที่ซื้อจากเรานะแต่ท่านบอกว่าท่านอยากส่งเสริมอุตสาหกรรมของคนไทยท่านจึง คิดว่าจะมาร่วมมือกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งผมก็คิดว่า ทั้งบริษัทออสการ์โฮลดิ้งและบริษัทสตอมไทยแลนด์เนี่ยเมื่อเราฟังแนวคิดเราฟังอุดมการณ์แล้วคิดว่าตรงกันและน่าจะเป็นคู่ความร่วมมือที่ดีที่สุดที่เราเลือกในคราวนี้ครับ